สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้องมิลิน YouTube กำลังจะไปงานกีฬาสีนะคะ วันนี้น้องมิลินอยู่สีอะไรคะ
สีเขียวนี่
สีเขียวเหนียวซับค่ะ จะเจอกันที่โรงเรียนนะคะ
เส้น
มิ
อุ้ยสวยมาก
ลินสวยมากค่ะ
ค่ะ
ค่อยๆเดินค่ะลูก
ค่อยๆเดิน
น้องมิลินเหรอคะ มาเดินกีฬาสีใช่ไหมคะ มิลินอยู่สีเขียวใช่ไหม ไปเลย โอ้ น้องมิลินอยู่สีเขียว เด็กๆน่ารักเต็มเลย นู่นออกแบบ อลิสใช่ค่ะอลิสค่ะ เดด้า นี่ไง เดี๋ยวคุณนุ่นอยู่นี่ค่ะอามิลินยิ้มหน่อยลูก มิลินยิ้มหน่อยค่ะ โอ้มีแต่เพื่อนๆหล่อๆนั่นเลยค่ะ นี่ไงเพื่อนๆก็อยู่นี่ไง
เดินไปโรงเรียน
เดินไปโรงเรียนกันค่ะ คุณนุ่นเดินไปข้างหน้าค่ะลูก จ๋า อยากกลับบ้านแล้วเหรอ เดี๋ยวรอเดินถึงโรงเรียนก่อนนะ แล้วเราค่อยกลับบ้านนะคะ โอเคไหม อ่ะมิลินหยุดก่อนลูกหยุดก่อนนะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ โอเค นี่สีเขียวของน้องมิลินนี่ค่ะ สีเขียวเหนียวซับของขบวนสีเขียวนะคะ เฮ้ยขอโทษค่ะ ดูซิน้องมิลินอยู่ไหน มิลินอยู่ไหน แม่เดินค่ะน้องมิลิน bye bye หน่อยเร็วน้องมิลิน bye bye กล้องหน่อยค่ะ มิลินยิ้มให้แม่หน่อยค่ะ มาแล้วขบวนสีเขียว มาเลย นี่น้องมิลินนะคะ มีเด็กๆน่ารักทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นขบวนของน้องๆสีฟ้านะคะนี่เลย แต่น้องๆน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ขบวนสีฟ้า อุ้ยมีสโนไวท์ด้วย มีสโนไวท์ด้วย มีสโนไวท์ด้วยค่ะ ว้าวมีเจ้าชายด้วย จึงโอ้มิลินเก่งมาก โอ้มิลินเก่งมากเลยค่ะ มิลินเก่งมากเลยค่ะ อ่ะมิลินเดินมาสิคะเดี๋ยว เก่งมากเลยเอาหยุดก่อนค่ะ เก่งมาก เก่งมากเลยค่ะอุ้ยโอเค อ่ะเดินเลยเดินเลยเดินเลยเดี๋ยวชนกันอีกนะ อ่ะหยุดก่อนค่ะออกัสยิ้มหน่อย เป็นน้องๆขบวนสีชมพูนะคะนี่เลย สีชมพู นี่ค่ะ
ค่อยๆเดินไปค่อย
นี่เลยสีชมพู น่ารักมาก น้องน่ารักทุกคนเลยอุ้ยน่ารักเหมือนเจ้าหญิงเลยสีชมพู น่ารักมาก น่ารักมากเลยค่ะอันนี้สีสุดท้ายนะคะสีม่วงนี่เลย น้องน่ารักมาก ตั้งแต่เด็กๆน่ารักทั้งนั้นเลย น่ารักมากๆนี่ขบวนของน้องๆอนุบาลโรงเรียนธีรศาสตร์กำลังเดินเข้ามาแล้วค่ะ อุ้ยน้องน่ารักมาก น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่เลย น้องๆขบวนเด็กอนุบาลโรงเรียนธีรศาสตร์ น่ารักมากๆน่ารักมากๆเลย ว้าว ทั้งหมด4สีนะคะ มาเลย นี่ตามด้วยสีเขียว สีเขียวของเรามาแล้วค่ะ
ก็เป็นเด็กหญิงสุภัสสา
มาแล้วน้องๆจากโรงเรียนธีรศาสตร์ค่ะ
เชี่ยวชาญ
สวยมาก
ต่อจากขบวนของวงโยธวาทิตนะคะก็จะเป็นขบวนของธงสีประจำโรงเรียนนะคะนั่นก็คือสีขาวน้ำเงินนั่นเองค่ะซึ่งสีขาวก็จะมีความ สีขาวก็จะเป็นความบริสุทธิ์ความมีสีแห่งความกล้าหาญ
เขามี ไดไอด้วย
ส่วนสีน้ำเงินค่ะ และ วงโยธวาทิตของโรงเรียนธีรศาสตร์นะคะก็จะนำขบวนของนักกีฬาสีเขียวเข้าสู่สนามเป็นสิ่งแรกนะคะ สำหรับผู้ถือป้ายสี เด็กหญิงวาสินีแซ่ตัง และเด็กหญิงสศินภาผ่องใส ธงประจำสีเด็กชายจิรวัฒน์พ่วงประเสริฐดรัมเมเยอร์เด็กหญิงที่น่ารักนะคะของสีเขียวนะคะนั่นก็คือ
แฟนซีการ์ตูนดิสนีย์สีเขียว นานาเหล่าตัวละคร อันน่ารักสดใส ที่พร้อมพาทุกท่านเข้าสู่โลกเวทมนต์ความสุข ชัยชนะอันเป็นนิรันดร์และนี่คือ พลังเวทมนต์สีเขียว พลังแห่งความสุข ความยิ่งใหญ่ และเกียรติภูมิของกีฬาสีในปีนี้ค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะและตอนนี้นะคะขบวนของ นักกีฬาสีเขียวนะคะก็กำลังผ่านหน้าท่านประธานและทำความเคารพท่านประธานอยู่นะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยสาวน้อยตาโต ค่ะมีเจ้าหญิงแอนนามว่าเอลซ่า ผู้ถือมาพร้อมพลังอำนาจเหนือธรรมชาติเวทมนต์น้ำแข็งและหิมะที่สวยงามราวกับความฝัน แต่พลังนั้นก็เปรียบเสมือนดาบสองคม มีทั้งพรและก็คำสาปในเวลาเดียวกัน
ค่ะ
และตอนนี้ขบวนของน้องๆนะคะก็กำลังผ่านหน้าท่านประธานนะคะและทำความเคารพท่านประธานอยู่นะคะ โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้คือ
เจ้าหญิง
ใครเอ่ยเจ้าหญิงเอลซ่านะคะ เจ้าหญิงเอลซ่าก็น้องคริสตินนะคะก็จะน่ารักมากๆเลยนำขบวนของแฟนซีสีฟ้า นะคะ
และก็ตามด้วยภูตน้อยในดินแดนหิมะกองทัพราชินี
ค่ะ และตอนนี้ขบวนของนักกีฬาสีฟ้านะคะก็กำลัง ผ่านหน้าท่านประธานและทำความเคารพท่านประธานเพื่อที่จะเข้าประจำที่โอ้มี แฟนซีนะคะในการต่อต้านยาเสพติดด้วยเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับ
รัชพรพันเต ดรัมเมเยอร์เด็กหญิงอัครพรของใส เด็กหญิงนวพรคงทองเด็กหญิงอริสราแท่งทอง นางสาวนันทพรพันเตและนางสาว ชุติมากาทอง
ค่ะในเขตภาคตะวันตกนี้นะคะ เราก็จะมีโรงเรียนนะคะ ที่อยู่ในวิทยาลัยศักดิ์มณฑลราชบุรีนะคะ แล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกันเป็นทุกปีนะคะ ที่จะนำวงโยธวาทิตนั้นนะคะนำขบวนของนักกีฬาแต่ละสีเข้าสู่สนามนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้บริหารโรงเรียนเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ขบวนก็จะตามด้วยสาวน้อยหุ่นปลาทองสะท้อนแสงระยิบระยับ จากนั้น เชียร์ลีดเดอร์ระดับประถมและระดับมัธยมนะคะ
น่ารัก
ขบวนสาวน้อยปลาทองนะคะน่ารักมากเลย และตามด้วย ลีดระดับประถม ก้าวอย่างมั่นใจ ราวกับเจ้าหญิงน้อยในดินแดนมหัศจรรย์ ลีดเดอร์มัธยมที่เสริมความสง่างามและพลังให้ขบวนดูยิ่งใหญ่ และตามด้วยอลิสในชุดชมพูสุดคลาสสิกกับที่นั่งรถด้วยรอยยิ้มพาพวกเราทุกคนสู่การผจญภัยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะแล้วก็ตามด้วยมาสคอตสัตว์นะคะที่เรียกรอยยิ้มจาก
ท้ายสีม่วงแล้วค่ะ แล้วน้องสีม่วง
ค่ะและตอนนี้ขบวนของนักกีฬาสีม่วงนะคะก็กำลังผ่านหน้าท่านประธานและทำความเคารพท่านประธานนะคะ ขบวนของปาตองน่ารักมากๆเลย Purple นะคะ Purple ก็แปลว่าสีม่วงนั่นเองนะคะ โอ้โห สาวน้อยจินนี่เนาะมาเต็มสนามเลยนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะโรงเรียนธีรศาสตร์ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะให้ความอนุเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมให้กับลูกๆนะคะที่มีความกล้าหาญกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องนะคะในการร่วมขบวนพาเหรดเปิดการแข่งขันกีฬาธีรศาสตร์เกมส์ครั้งที่ 48 ของโรงเรียนธีรศาสตร์ของเรานะคะ โอ้โห น่ารักมากเลยนะคะพี่ปุ๊ก ใช่แล้วค่ะมาด้วยผีระดับประถมและระดับมัธยมนะคะสีม่วง ค่ะสวยงามมากเลยค่ะ มาแล้วเดี๋ยวพวกเราจะแอบไปถูตะเกียงซิว่าจะมีอลาดินออกมาหรือเปล่า
น่ารัก
ยักษ์อลาดินนี่ไงคะ โอ้นะคะออกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวในการแสดงรู้สึกว่าพอไปถูตะเกียงแล้วก็จะมีใครออกมาก็ไม่รู้
คลิปนี้เราต้องลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมิลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย